สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกวันนะครับ ออกทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะ ออกเวลา สองยามครึ่งนะครับ ก็คือเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับอ่า ฝากกดติดตามด้วยนะอ่าตามนี้นะครับอ่า กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ อ่า อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลย ครับ ดาวโจนส์ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะ เด่น ห้า หก เจ็ด นะครับ เน้นที่ ห้า กับ หก นะ ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง ห้า นะครับ หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หก นะครับ ส่วนตัววินนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นะครับ อ่า ครับ อ่า ดูใกล้ๆหน่อย ดูใกล้ๆหน่อย อ่า ครับ เด่นนะครับ ห้า หก เจ็ด นะ ห้า หก เจ็ด เน้นที่ ห้า นะครับ กับ หก นะ ลองเจ็ดนะครับ อืม ลองเจ็ดนะ ครับ ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง ห้า หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หก นะครับ อันนี้เขาเรียกคู่เจาะนะ ส่วนใครจะรูดก็รูดที่ห้านะครับ อืม กับหกนะ ห้ากับหกส่วนเจ็ดนี่พิจารณาดูนะครับ อันนี้วินนะครับเขาเรียกคู่วินนะ อันนี้นะ อ่า อันนี้วินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ออกทุกวัน แล้วก็เข้าทุกวันด้วย อ่า ประมาณนี้ แต่คู่เจาะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ คู่เจาะคู่ของมันว่างั้นแหละให้ระมัดระวังด้วย จับคู่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่เด่นเนี่ยโอเคอยู่ พอไปนอกวัดนอกวาได้อยู่ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่า ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วันนี้นะ ขอให้เฮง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 นะครับ อืม ครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ